บทที่15ถึงบทที่20บทที่15โมงเลนจักรวาลใหญ่สิลวิสิมติเตโชเชยิทธ,ธิมหิติมหาพุินาปปริมิตตปุญญาทิตารสักปพันตรายะนิวารณะสัมมาสามักระวะโตอราหะโตสมัมมาสัมพุทสัตวะติมมหาปุริสักขรารพนาอุภาเวนะอัตตีสยานุพยัญชนะอนุภาเวนะอัตตุตระสะตักมังระรานา เวนะชัพานรังสิยานุภาเวนะเกตุมารามภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะปารมัตถะปารามิตานุภาเวนะสีลักษมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมนุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเดชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภะานุภาเวนะเิกขะรามานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมะขันธานุภาเวนะลัะะพพะโลสุตระธรรมะธรรมานุพา ปะริตานุภาเวนะรัตนะยักษะระนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลกะสวัสดุปะโทะทุกขโทมานัสสุปายาวินาสันตุสัพพะกัจรายาวิปิวินาสันตุสัพพะสังกปาตุยหังสามิชนตุปิขายุตตาตุยหังโหตุสัตตวะวะสีวนาธรรมจิปุโหตุสัตตะอาตา ขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรมนาอะภะคุธานุภาเวนะสะตาโสติเพระวันจุเต่นเพระว่ตุสัพพมังพลังอารักขันตุสัพพเทวะตาสัพพะธรมนานุภาเวนะสะตาโสติเพระวันจุเต่นเพระว่ตุสัพพมังพลังรักขันตุสัพพเทวะตาสัพพสังฆาภาเวนะสะตาโสติเพระวันจุเตนะขตตะยัคขุตานังปะปะหะนิวาระาปริตัสานุภาเวนะหันตวะเตสังปฏเวนะขตตะยัคขุตานังปะปะหะนิวาระาปริตัสานุภาเวนะหันตวะเตสังปฏเวนะขตตะยัคขุตานังปปะะะะภาาาหิิววรรณตัสนนุเ ตัวแต่ส,สงองประเทเวงบทที่ิกพระเชกรัตถาภาอติตังนานวาะพักเมยมระรับกติกังเขนากตัง้งคนไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวงังถึงที่ยังไม่มาถึงจ็ท่าตีตามปัญหานั้นต่าง นิมาจากปีโอระตมะตันพิตังตังเวพัธทธิกะรัตโตติสันโตอาจิขเตหิมณีติกะมณีผู้สงบย่อมมีบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเห็นไม่เกิดท้าท์นะวันจันทร์นั้นแหละว่าผู้มีราติหรื่จะเรียนด้วยประการช่นนี้แหลบทที่สิบเจ็ดพระพิณะปัญจเวคณาปถาชราธรรมมหิทชาานาปิตา และมีความแก่ไปธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิทำนมเห็นพยาธิในน้นต,ตาลำนา,ามเป็นต้ตมมนจะแก่ไปมด้ ภุมวิหารพรนามม่ตาใหญ่ในวันเมษุตางอิทางสันนิยมพระวุสาวาทยังวิหารติเทแต่วเนอนาทัพปินศิการอารามิตาโกวัตุอมัสสิติภววิทกันตันเทติเตติภกรัตุสุโขทรวัตุ นัก Search, สัพพะนิวาสสาวาสาทรงวะสมาติุวัตังสมาทิยะตายะติมุขะโนวิปัสสิสตติอาัรมหัวกลัตารโรติอุตเริงหักปะติวิชันตองคำโลตุปกติเมตายาพิสเว

รู้เป็นสัตว์สะอาดหุ้โนน้ไม่ตาจรู้เป็นสัสะอาดเหตุทีานม่ตาเจตเป็นกตุ้เหตุเน้าไเหโนจโซน้ม่ตาเจรู้เป็นสเสาเวลาพี่ประชานาังจำทีวตนาครเพานยุคสมัยธนาคารเพืาอนาการสิทินาครเพายสิทนาครพ่นาการสุขิตนาปารเพืกสัทเพ алَيْهِ خِالَ الْمُؤْمِنِّي وُسْكونَ لَهُ Laborator Sokhi hatan wiryil anthushabhiyan yudhiyya ver biography archangan وَكِرْتَانَ مُؤْمِنِي dan musa verality archanika Sokhi hatan wiryil anthushabhiy overseas dipiar bombayan وَلَّيْهِ جَهَاةَ اللَّهِ وَpedh dominated ijn hospital Dasahatari mel blockade l theatrical أو lxycipline Lewuchiagar mal는지� lig Site TV channel flashlight misma caribik olduğunu ijen

saya สายนักกีฬา

มีเวลาที่อยกจะชาาสุขจะนำไปด้รัทรสัพทนสัปดาหระยะที่สายมีที่ยเวลาทอยาปจะชาคาสุขีจะนำไปรับทรสัพทนสัาั์จะระยะที่สายมี่อยเวลาที่ยากจะช้ิาคาุขีจะนำไปได้รอบโทรศัพท์ในสัา ඇති දියවඩු වෙලා

ซาเปเหตทมยัติสัญาอนัยยาเวระปุญาปรานิการสุขียาตานังเรีหันตุซเปุปะริมายติสัยาะนาริยาเวระปุญญาปรานนิการสุขียาตานังเปริหันตุซเปปุระติมายติสัญญาเทวเวระปุญาปรานิการสุขียาตานัริหันตุเปปติมายิสัญญาเทวเวราปานกาสุขีอตนริหันตุเปุายติสัญญาเทวเวรา

saya menusawi rapi apa saya nikah suci tanam pariran tuh sapi apa banyak saya menusawi rapi apa saya nikah suci tanam pariran tuh sapi apa saya di saya menusawi rapi apa saya nikah suci tanam pariran tuh sapi tapi naya di saya menusawi rapi apa saya nikah suci tanam pariran tuh sapi berarti naya di saya menusawi rapi apa saya Nikah suci tanam beri dan tuh sapi apa sih Maya saya sawer api apa sih tanam beri dan tuh sapi apa lagi

วัชเชตวะอสันตาเปนะปิยานานึวัชเชตวะอปิกิยาธานินะวิเฮสังวัชเชตวะอวิเฮสายะสัพเพสัตตาเวริโนตุมาเวริโนสุขิโนตุมาสุขิโนสุกิตัตตาตุมาวิขิตตัตตาติเมหิอัตถะคารหิสัพเพสัตตาเมตายติเอชาตังธัมมาเจตยติปิเจโตสัพพะตยาปาทะปาหิยุทธาเนนิโคจเตจ เจเก้เทวตาอุโยชนักถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกโหตุสัพเพทิปันิโนเอตาวตาเจ้าอมิสัมปตังสิมยสัมปทังสัพเพเทวมวังพันตุสัพพสัมปติสิทธิยาานังดะตันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพทาภาวนาทิรโตโหตุอาติสัตุเทวตากะตาบทที่10สัพพุทธาพาปัตาก้าวจบ Sampai Buddha berlapak-lapak jika nanti yang berangkat hantar Nanti jelar akan menangis satu Buddha so. berlapak-lapak jika yang berangkat akan menangis

ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแ,แห่งความเพลิดเพลินส่งถึงการบูชาพระรจ้าค่ตายด้วยการสาธย,ยายประเมนต์มรรสุขอปรินละพระาถาโรนี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีเถิข้าพเจ้าขอให้พคนจับตูดไผยทั้งกลวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาิยายมูลและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาอันโปรดอุณมิให้กันพระเจ้าและวัตถุมงคลรระปิกายยะเศรษฐีย็นยาเศรษฐียนว่ามีบทใสตลอดจนวัตถุมงคลทั้งกลที่สามสิ่งสั้นเให้เปลี่ยนด้วยสภาแห่งพระปริษฐอลงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ประการเถิด